สวัสดีค่ะ จากร้านทีเจตลาดไทยเกษตรยนต์นะคะ วันนี้มีโจทย์งานเพิ่มเติมมาให้พี่ๆเพื่อนๆนะคะ คุณพ่อคุณแม่นะคะ ได้มา เรียนรู้เพิ่มเติมกันไปนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของงานตะแกรงตัวงานคัดข้าวสารนี้ค่ะ ตัวโจทย์งานนี้ถูกส่งมาจากท่านลูกค้านะคะ ที่มีข้อปัญหาในเรื่องของความเจือปนนะคะ ตัวนี้ก็ส่งตัวอย่างมาให้ทางร้านนะคะ 3 ตัวอย่างด้วยกันค่ะ ก็เดี๋ยวจะจำแนกแยกออกไปนะคะ ที่เห็นเมื่อสักครู่ดมแล้วหอมๆ ใช้พิสูจน์หลักฐานด้วยการดม ก็จะเป็นข้าวกอขอนะคะ หอมมะลินะคะ แล้วก็เป็นหอมมะลิทั้งสองอันแหละ แล้วนี้เหมือนข้าวท้องไข่นะคะ ที่ปลูกแถวแถวตามทางเกือบจะเหนืออ่างทองอยุธยานครสวรรค์จะเยอะนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของความเจือปนในข้าวกันค่ะ ในข้อโจทย์งานนะคะ มีแจ้งมาว่านะคะ จะเป็นในเรื่องของการที่สีมาแล้วค่ะ และยังมีความปนนะคะ ในเรื่องของเศษต่างๆนะคะ เมล็ดที่เป็นลักษณะของการเจือปนในข้าวนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของดอกหญ้าที่เป็นลักษณะของเม็ดถั่วนี้นะคะ แล้วก็สิ่งเจือปนดอกหญ้าฝักหนอนๆนี่นะคะ อันนี้จะเห็นได้ว่าความโตมันก็จะมีความใกล้ๆกันกับข้าวอยู่นะ แล้วก็จะเป็นพวกหินนะคะ หินกรวดก็ค่อนข้างจะเยอะอยู่ค่ะ ตัวนี้จะเป็นข้าวเหมือนข้าวท้องไข่อะ มันเยอะปนอยู่เยอะนะคะ เดี๋ยวลองไปทำการคัดดูค่ะ ในเรื่องของการคัดแยกนะคะ ไม่ใช่ข้าวเก่านะ เพราะว่าเทมาแล้วหอมมากเลย นะคะ นี่ก็จะเป็นเรื่องของความปนในจานแรกนะคะ ส่วนจานที่สองนี้ค่ะ มีความปนแล้วก็ความเจือที่ใกล้กันกับข้าวอยู่นะคะ ในข้าวหอมมะลินะคะ ข้าวหอมมะลิ105 อันนี้โจทย์งานก็คือคัดข้าวเมล็ดเต็มนะคะ แล้วก็เอาดอกหญ้าออกนะคะ ให้มีความเนียนที่สุดแล้วก็จะไปต่อยอดขายนะคะ ให้เวลาแพ็คถุงหรือเวลาขายนะคะ มีความสวยงามนะคะ ไม่เจือเม็ดข้าวหักหรือข้าวปลายนะคะ ส่วนตัวนี้ข้าวสะอาด จานที่3นี้คือข้าวสะอาดนะคะ แต่ในข้าวสะอาดก็ยังมีความเจือในเรื่องของ เศษ ต่างๆที่ออกจากขาวๆอยู่ แล้วก็ อันนี้ไม่แน่ใจ อันนี้คือไม่แน่ใจว่าตัวข้าวนี้เวลาสีนะคะ ในเรื่องของตัวหัวสีถ้าเป็นข้าวรุ่นกลุ่มครัวเรือนนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของการที่ ข้าวเราอาจจะแห้งไปก็ได้นะ หรือว่า ตัวข้าวเราปรับจูนยังไม่ดีค่ะ สีในรอบแรกๆค่ะ จะมีการหักเยอะ เราจะร่อนเอาตัวเม็ดเต็มออกได้บ้างไหมอะไรอย่างไรนะคะ ก็ เดี๋ยวก็จะมีวิธีนะคะ มีขั้นตอนนะคะ เป็นเคล็ดที่ไม่ลับนะคะสำหรับงานส่งเสริมตะแกรงในคลิปนี้นะคะ ในเรื่องของงานคัดข้าวสารค่ะ เดี๋ยวเราวันนี้ก็คือร่อนมือเหมือนเดิมแหละ นะคะ3จานนี้นะคะ เดี๋ยวเราลองร่อนดูค่ะ วันนี้ในโจทย์งานที่ให้แก้ไขนี้นะคะ จะตอบโจทย์ได้โดยตะแกรงนะคะ ต้องใช้ตัวรูยาวนะคะ ที่มีความช่วยนะคะ ตัวนี้เราก็จะใช้ตัว2มิลนะคะ2มิลคูณ20มิลนะคะคัดตัวในเรื่องของความเจือปนในเรื่องของหิน แล้วก็ ตัวเศษนะคะ ที่มีความโตกว่าให้ออกจากตัวข้าวก่อนนะคะ เพราะว่าเราจะมาใช้ตะแกรงตัวรูกลมเลยก็ไม่ได้นะคะ ต้องคัดสิ่งเจือปนที่มีความโตก่อนนะคะ ก็ที่เราใช้วันนี้ก็คือตัวตะแกรง2มิลคูณ20มิลนะคะ แล้วก็ ตัว2มิล5 2.5 มิลกลมนะคะ ตัวนี้จันจะเลือกใช้เป็นงานสแตนเลสหรือก็งานชุบซิงค์นะคะ ตัวนี้เป็นงานชุบซิงค์นะคะ จะเห็นวาววับจับตาแบบนี้นะคะ ตัวนี้จะใช้คัดตัวที่เป็นตัวส่วนงานของงานเมล็ดเต็มนะคะ แล้วก็ตัว 1.8 นะคะ เอามารองรับในเรื่องของตัวปลายข้าวนะคะ หรือว่าเราอาจจะมาลองใช้ในเรื่องของตะแกรงสามเหลี่ยมได้ค่ะ วันนี้ก็หยิบมาพูดคุยกันในเรื่องของตัวตะแกรงนี้นะคะ ที่3ตัวนี้นะคะ ในส่วนของงานคัดข้าวสารที่มีความเจือปนแบบนี้ค่ะ วันนี้ก็ คลิปก็จะ ค่ำๆหน่อยพอดีว่า ติดในเรื่องของงานมา 2-3 วันแล้วอยากจะทำแต่ยังไม่ได้ทำวันนี้ก็ขออนุญาตทำค่ำๆหน่อยค่ะ ในงานตัวแรกนี้นะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของการคัดกลุ่มงานชิ้นใหญ่นะคะ ที่มีความเจือในข้าวนะคะ ให้ออกก่อนนะคะ ในเบื้องต้นนะคะ ก็จะเป็นพวก มันจะเป็นเมล็ดเหมือนกับดอกหญ้าที่ เป็นเหมือนเมล็ดถั่วค่ะ แล้วก็มีหินชิ้นใหญ่ๆนี้นะคะ หินกรวดใหญ่ๆ ความจริงหินพวกนี้เข้าไปในห้องขัดขาวในแกนขัดขาวก็จะสึกนะคะ กล่องก็จะแตกนะคะ ความจริงต้องทำความสะอาดตั้งแต่แรกเริ่มก่อนที่จะเอาไปสีด้วยซ้ำนะคะ เพราะไม่งั้นเราต้องคอยเปลี่ยนกล่องข้าวที่มันจะแตกนะคะ ก็เสียดายสตางค์เนาะ กล่องหนึ่งก็ 400-500 บาทค่ะ แกนสึกก็ต้องเปลี่ยนเพิ่มขึ้นมาอีก ตัวนี้นะคะก็จะเป็นตัวหินเนี่ยนะคะที่อยู่ด้านบนนี้นะคะ ตัวเมล็ดข้าวเต็มยาวๆสวยๆนะคะ ก็จะตกลงไปที่ตะแกรงชั้นล่างนะคะ ตอนนี้เจนใช้ถาดรับอยู่ค่ะ แต่จะเป็นหินกรวดนะคะ ที่มีความโตตั้งแต่3 มิลขึ้นไปนะคะ มันก็จะไม่ลงคาอยู่ที่ตะแกรงแบบนี้ค่ะ แต่ข้าวเต็มก็จะร่วงลงไปทั้งหมดนะคะ ตัวนี้จะเป็นในเรื่องของตัวข้าวที่เป็นเม็ดเต็มเม็ดหักนะคะ แล้วก็ปลายข้าวจะลงไปนะคะ กลับจากตะแกรงตัว2 มิลนี้ค่ะ แล้วก็จะเหลือเป็นหินกรวดนี้นะคะ ในโจทย์ข้อแรกของตัวงาน ข้าวปนหินนะคะ หินกรวดนะคะ ถามตอบว่ามันเราทุกครั้งเราจะบอกว่าตะแกรงไม่ใช่เป็นตะแกรงคัดหินกรวด เครื่องร่อนไม่ใช่เครื่องร่อนคัดหินกรวดนะคะ แต่มันไม่ใช่ชัดเจน คือแต่จะสามารถคัดได้ที่มันจะโตกว่า หรือเล็กกว่าเม็ดข้าวนะคะ ก็คือจะสามารถทำได้ แต่จริงๆมันจะมีเครื่องคัดหินอีกอย่างหนึ่งจะทำหน้าที่แล้วก็กระบวนการคนละอย่างกันนะคะ ในเรื่องของการร่อน ถ่านตะแกรงคนละแบบคนละชนิดกันนะคะ แต่อันนี้เรามันเป็นเรื่องของตัว ความเจือมันมีความโตกว่าข้าวมันก็เลยออกได้ค่ะ นะคะ แต่ตัวนี้จะไปคัด2มิลจะ2มิล2มิลคูณ20มิลนี้ ไปคัดข้าวเปลือกได้ไม่ดีนะ เพราะว่ามันจะนอนรู แต่ถ้าเป็นข้าวสารโอเคนะคะ ข้อเสียของงานตะแกรงที่เป็นลักษณะของรูยาวนะคะ ก็จะไม่ 100% ในเรื่องของการที่งานเจือปนนะคะ ที่มีความแบนนะคะ เมื่อเครื่องมันเขย่าร่อนนะคะ ตัวนี้ถ้าตัวหญ้า ดอกหญ้าต่างๆที่มีความยาวแล้วมีความใกล้เคียงกันกับข้าวก็จะไม่ออกนะคะ ตัวหินที่มีความโตเท่ากันกับข้าวนะคะ เขาก็จะไม่ออกนะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้ค่ะ ก็จะเป็นเรื่องของหินที่มีความแบนและยังรอดออกมาได้อยู่นะคะ แต่ว่าถามว่าคัดได้ไหมก็คัดได้ดีในระดับหนึ่งนะคะ แต่ก็จะไม่ได้ออกทั้งหมดนะคะ อย่างที่แจ้งไปค่ะ เพราะมันไม่ใช่เครื่องคัดหิน เราพูดกับเครื่องเขย่าตะแกรงคัดตลอดเวลาว่าอะไรใดๆก็ตามที่มันมีขนาดและน้ำหนักเท่ากันกับข้าว ข้าวเขาลงได้เขาก็ลงได้เหมือนกัน อันนี้ก็คือข้อคำตอบนะคะ ว่าเขาก็มีส่วนที่ลงมาด้วยนะคะ เพราะว่าเขามีความโตเท่ากันกับเม็ดข้าวค่ะ ว่าตัวเนี้ยถามว่าอาจจะมองว่าเราไม่โตแต่จริงๆอ่ะมันมีความแบนไง มันเอียงตะแคงลงมาค่ะ มันมีความอีกด้านหนึ่งอ่ะมันจะ มีความโตเท่ากันกับข้าว เมื่อเครื่องคัดเขย่าไป เมื่อกี้ที่เราเอาแปรงก็เทียบเคียงกันกับการคัดเขย่าไปของเครื่องอะค่ะ ก็จะตกลงมาได้นะคะ แต่ก็จะมีเห็นว่าคงค้างอยู่บนเครื่องนะคะ บนชั้นบนนะคะ ของการคัดอยู่เยอะมากทีเดียว อันนี้นะคะเจนก็จะเอามาร่อนรอบที่2แล้วนะคะ รอบ2นี้ก็จะเห็นได้ว่าสะอาดขึ้นนะคะ สะอาดขึ้นเยอะเลยทีเดียวค่ะ ตัวตะแกรงตัวรูยาว2มิลนะคะ คัดตัวในเรื่องของตัว ข้าว หินที่มีความโตกว่า2มิลนะคะ คัดผ่านตะแกรง2มิลคูณ20มิลค่ะ ก็จะได้ข้าวที่สะอาดประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปขั้นตอนต่อไปในเรื่องของการคัดแยกในเรื่องของข้าวเต็มข้าวหักข้าวปลายกันค่ะ ในความเจือปนของจานที่2นี้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องของเศษเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่เล็กกว่าข้าวนะคะ เมื่อสักครู่คืองานโจทย์ที่โตกว่าข้าวนะคะ อันนี้เล็กกว่าข้าวแล้วก็ใกล้เคียงกับเม็ดข้าวนะคะ ก็จะเป็นตัวพวกเมล็ดธัญพืชนี่นะคะ แล้วก็เศษหินเล็กนะคะ แต่ที่เห็นนะจะเห็นเป็นตัวเม็ดธัญพืชมากกว่าค่ะ เป็นเศษลักษณะนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเราไปคัด เอาดำๆออกแหละ ถามว่าอันนี้จะใช้อะไรดี อันนี้จะใช้อะไรดีเนาะ ก็เดี๋ยวขอเลือกเป็นใช้ตะแกรงนะคะ ที่2มิล5นะคะ เพื่อที่จะคัดตัวนี้ออกค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นงานตะแกรงนะคะ ของตัวงาน 2.5 มิลนะคะ ซึ่งเราเลือกมาที่จะคัดในเรื่องของตัว ข้าวเต็มเม็ดสวยนะคะ แล้วก็เศษที่เล็กกันกว่าข้าวนะคะ ให้เขาตกลงไปที่ชั้นล่างนะคะ เราเพื่อที่เราจะคัดตัวข้าวสวยอะค่ะ ให้ยังคงอยู่บนตะแกรงนะคะ นี่มันก็จะมืดๆสักหน่อย เพราะว่าช่วงนี้จะไม่ค่อยว่างเท่าไหร่เลย อันนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะคัดในเรื่องของตัวข้าวเต็มนะคะ ให้คงอยู่ที่ชั้นบนนะคะ แล้วก็คัดเศษที่เราไม่พึงประสงค์นะคะ ลงที่ชั้นล่างค่ะ ก็จะเห็นได้ว่าจากงานเจือเมื่อสักครู่นะคะ แทบจะไม่เห็นอยู่แล้วนะคะ เหลืออีก2ชิ้นแป๊บนึง พอดีว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นในเรื่องของการใช้เครื่องร่อนนะคะ มันก็จะพาดไปเลย พาดผ่านไปเลย จะไม่มีมากองแบบนี้ เหมือนที่แจนเขี่ยไปเขี่ยมานี้เป็นแค่งานตัวอย่าง ในเรื่องของการคัดกรองเฉยๆนะคะ ถ้าใช้เครื่องมันจะค่อนข้างจะคอมพลีทกว่านี้นะคะ ก็จะเห็นได้ว่านะคะ ข้าวนะคะแทบจะไม่มีความปนอยู่เลยนะคะ ก็จะเป็นข้าว ขาวๆสวยๆนะคะ ที่ตะแกรงชั้นบนค่ะ แล้วก็จะเป็นตัวข้าวเมล็ดเต็มนะคะ เป็นข้าวเมล็ดเต็มสวยนะคะ พร้อมไปแพ็คขายให้ได้ราคานะคะ จะสวยงามแบบนี้นะคะ ในส่วนของงานตัวข้าวสวยนะคะ ข้าวเมล็ดเต็มค่ะ เมื่อเรารีเช็คนะคะ กับงานตัวข้าวเมล็ดเต็มเมื่อสักครู่นะคะ ที่บนตะแกรง 2.5 คูณ 20 มิลนะคะ ก็จะเป็นข้าวเมล็ดเต็มสวยนะคะ แล้วก็ด้านล่างค่ะ วันนี้พอดีเอาถาดสแตนเลสรับนะคะ ก็จะมีความเงาหน่อยหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของงานปนนะคะ ที่ตกลงมานะคะ ก็จะเป็นพวกเมล็ดนะคะ เมล็ดกลมดำต่างๆนี้นะคะ แล้วก็ความข้าวไม่สวยนะคะ ข้าวหักนะคะ แล้วก็ปลายข้าวนะคะ จะยังคงเห็นได้ว่าข้าวเต็มตกลงมาได้บ้างนะคะ เราสามารถคัดสองครั้งได้เหมือนเดิมนะคะ เพื่อจะคัดตัวข้าวเต็มออกเพิ่มขึ้นนะคะ นี่จะเป็นเรื่องของการคัดตัวเศษนะคะ เศษดำเศษเล็กนะคะ เศษหินเล็กนะคะ ออกจากตัวข้าวดีนะคะ ที่เมื่อกี้มีความเจือปนอยู่นะคะ ในข้าวดีนะคะ ตอนนี้ข้าวดีข้างบนไม่มีความเจือแล้วนะคะ ตัวงานเศษก็จะตกลงมาที่ชั้นนี้ค่ะ ตอนนี้ก็ผ่านไปในเรื่องของการคัดข้าวเต็ม แล้วก็แยกในเรื่องของตัวที่เป็นข้าวตรงส่วนนี้นะคะ ในถุงที่2ของลูกค้านะคะ ตอบโจทย์ข้อปัญหาข้อที่2ผ่านไปแล้วนะคะ ตัวนี้งานคัดโจทย์ข้อที่3นะคะ จะเห็นได้ว่าตัวงานข้าวนะคะ มาค่อนข้างจะ ไม่ได้มีความเจือปนอื่นๆมานะคะ แต่จะเป็นตัวข้าวที่มีความหักเยอะอะค่ะ มีความหักเยอะ แทบจะไม่เห็นข้าวดีเลยค่ะ ตัวนี้เราสามารถใช้ตัวตะแกรง 2.5 สักครู่ได้เหมือนเดิมเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปไล่คัดกันจากตัวตะแกรง 2.5 เลยค่ะ จากความปนเมื่อสักครู่นะคะ ที่มีข้าวเต็มข้าวหักและข้าวปลายนะคะ เมื่อทำการร่อนนะคะ ร่อนเขี่ยไปแล้วนะคะ ก็จะเห็นได้ว่า ตัวงานเมล็ดเต็มนะคะ ข้าวเมื่อสักครู่อะค่ะ น่าจะประมาณสักเกินครึ่งกิโลจนว่า 7-8 ขีดได้ แต่ตอนนี้ข้าวเต็มอะเหลือแค่2ขีดนี่แหละที่เราเห็นนี่แหละค่ะ เหลืออยู่นิดหน่อย แล้วก็ไปเป็นข้าวหักที่ชั้นที่2อะค่ะ ไปเป็นข้าวหักจะเยอะอยู่ที่ชั้นที่2ด้านล่างเนี่ยค่ะ เยอะมากเลยเต็มถาดเลยนะคะ ข้าวเต็มก็จะได้เท่านั้นนะคะ ประมาณ2ขีด ตัวนี้ก็จะเป็นเรื่องของตัวข้าวหักนะคะ ก็จะเยอะเลยถ้าเรามีความว่า ต้องการยังเสียดายข้าวเต็มที่อาจจะมีอยู่ในบางส่วนของตัวนี้นะคะ ก็เราก็สามารถใช้ตัวแกงนะคะร่อนคัดอีกรอบหนึ่งได้ค่ะ เก็บตรงส่วนนั้นไปก่อนแล้วก็เอานี้มาร่อนคัดตัวข้าวเต็มอีกรอบหนึ่งก็อาจจะได้ข้าวเต็มเพิ่มขึ้นนะคะ ที่ตะแกรง 2.5 มิลกลมค่ะ วันนี้นะคะแจนจะใช้ตัวงานของตัวสามเหลี่ยมนะคะ ซึ่งตัวนี้เป็นสามเหลี่ยม 3.2 คูณ 3.2 นะคะ ทุกด้าน 33.2 นะคะ ไดมิเตอร์กลางคือประมาณ 1.8 ถึง 1.9 มิลนะคะ โตไม่เกิน 2 มิลนะคะ ก็จะคัดในเรื่องของตัวข้าวหักนะคะ ที่คัดออกจากข้าวเต็มเมื่อสักครู่นี้นะคะ คัดที่ตะแกรงสามเหลี่ยมค่ะ เพราะว่าเครื่องรุ่นของเราต่อๆมาก็ ส่วนใหญ่ก็เป็นสามเหลี่ยมแล้วนะคะ ลูกค้า request สามเหลี่ยมมาค่ะ ก็เดี๋ยวไปคัดตัวข้าวหัก เอาข้าวปลายออกจากข้าวหักนะคะ ไว้ไปขายเป็นข้าวรวมได้ ส่วนข้าวปลายก็คัดแยกขายเป็นข้าวปลายไป ในส่วนของงานตัวข้าวหักตรงนี้นะคะ ก็จะมีค่อนข้างจะเยอะอยู่นะคะ แล้วชั้นด้านล่างนี้นะคะ ก็จะตกมาเป็นในเรื่องของตัวข้าวปลายนะคะ ส่วนใหญ่แล้วตะแกรงงานคัด3ชั้นเนี่ย ชั้นบนเวลาคัดข้าวสารก็จะเป็นข้าวเต็ม ชั้นที่2อ่ะข้าวหักมันก็จะอยู่บนตะแกรงนะคะ ของชั้นที่2ค่ะ แล้วตรงส่วนของตัวข้าวปลายเนี่ย มันก็จะตกลงไปที่ชั้นล่าง เราก็ใช้เป็นถาดเรียบรับนะคะ โดยทั่วไปนะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ เดี๋ยวลองไปจำแนกใส่จานไว้เหมือนเดิมนะคะ ในเรื่องของตัวข้าวโจทย์งานที่3นี้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นในข้อของคำตอบโจทย์งานของคำถามถุงที่3นะคะ ในเรื่องของการคัดข้าวเต็มนะคะ ข้าวหักนะคะ ข้าวหักก็จะยังพอมีข้าวเต็มปนอยู่ ถ้าต้องการให้ได้เปอร์เซ็นต์ในการคัดข้าวเต็มมากขึ้นเนี่ย ก็ให้เอาไปทำ2รอบนะคะ ในส่วนของงานตรงนี้ค่ะ เราก็ชั้นที่3นะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของตัวข้าวปลายค่ะ นี่ก็จะเป็นข้าวปลายนะคะ เราก็เป็นข้าวหักค่ะ แล้วก็เป็นข้าวเต็มนะคะ เวลาคัดอย่างที่แจ้งไปนะคะ ที่ชั้นบนก็จะเป็นข้าวเต็ม ชั้น2ก็จะเป็นข้าวหัก แล้วก็ชั้นที่3ก็จะเป็นข้าวปลายนะคะ วันนี้ต้อง ขอบพระคุณนะคะ แล้วกราบขอประทานอภัยที่ทำคลิป ค่ำๆอาจจะเห็นไม่ชัด แต่ว่างานมันออกมาลักษณะนี้จริงๆค่ะ ก็จะเป็นข้าวเต็มข้าวหักข้าวปลายนี่แหละค่ะ นะคะ ตัวตะแกรงตัวสามเหลี่ยมค่ะ กับตัว 1.8 มิลกลมนะคะ สามารถนะคะ ใช้อย่างใดอย่างหนึ่งได้นะคะ จะเลือกใช้เป็นสามเหลี่ยมก็ได้นะคะ 1.8 กลมก็ได้นะคะ เพื่อคัดใบข้าวออกค่ะ ข้าวชั้นเต็มชั้นหักก็จะอยู่ที่ชั้นที่2เหมือนเดิมค่ะ ก็จะได้งานมาในลักษณะนี้นะคะ อย่างไรก็ดีนะคะ งานตะแกรงนะคะ ยังคงความสำคัญกับกลุ่มงานคัดเสมอนะคะสำหรับคุณพี่คุณเพื่อนนะคะ ที่มีเครื่องคัดอยู่แล้วเดิมนะคะ ที่เป็นลักษณะของการใช้งานตะแกรงนะคะ ก็สามารถเอาไปเลือกใช้นะคะ ให้ตอบโจทย์ ตรงกันกับหน้างานได้นะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ดีค่ะสำหรับการที่เราแจ้งท่านลูกค้านะคะ ไปแล้วในหลาย ๆ ครั้งนะคะ ว่าอะไรใดๆก็ตามค่ะ ที่มันมีขนาดแล้วก็น้ำหนักเท่ากันกับเมล็ดข้าวนะคะ เท่ากันหรือใกล้เคียงนะคะ มีความโตเท่ากันนะคะก็มันก็จะไม่ออกนะคะ ส่วนใหญ่แล้วในส่วนของงานตะแกรงเนี่ย มันจะไม่ได้งาน 100% หรอก ใครกล้าบอกว่าได้ 100% นี่ ต้องนับถือนะคะ ที่ท่านกล้ามากนะคะ แต่ว่าที่ร้านเราจะบอกว่ามันจะช่วยท่านนะคะ ในเรื่องของการคัดแยกแล้วก็คัดทำความสะอาดนะคะ ในเรื่องของการคัดนะคะ ส่วนของงานตะแกรงเนี้ยในความเจือมันขึ้นอยู่กับหน้างานด้วยว่าเจือมากเจือน้อยนะคะ แต่งานตะแกรงจะช่วยท่านได้นะคะ ในหมดงานค่ะ 70-85% นะคะ อาจจะได้ถึง 90% ได้มันขึ้นอยู่กับการเจือปนในงานหน้างานด้วย เราจะไม่กล้าพูดว่ามันถึง100นะคะ เพราะว่าตอนนี้งานเจือมันหลากหลายจริงๆค่ะ ก็วันนี้นะคะ กราบขอบพระคุณนะคะ สำหรับการติดตามนะคะ แล้วก็ข้อ ปัญหาและข้อแก้ไข ข้อโจทย์งานนะคะ ให้ได้มาเพิ่มเติมกันนะคะ ขอบพระคุณคุณพี่นะคะ คุณเพื่อนคุณพ่อคุณแม่นะคะ ที่ให้ความสนใจนะคะ ในเรื่องของงานตะแกรงและงานเครื่องคัด ที่ยังสนับสนุนกันอยู่และยัง ให้เราได้รับใช้ท่าน ขอบพระคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ